สวัสดีครับวันนี้ก็มาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับกับกิจกรรม การทดลองปลูกมะละกอฮอนแลนด์นะครับในพื้นที่แซมในสวนนะครับก็ ปรากฏว่าต้นนี้น่าสงสัยว่าจะติดไวรัสวงแหวนนะครับเพราะว่าให้โอกาสมาประมาณ เกือบจะสองอาทิตย์แล้วครับแต่ว่าอาการมันยังเหลืองอยู่แล้วก็ ช่วงนี้ก็ยิ่งมาเจอพายุเข้านะครับช่วงที่ผ่านมาแล้วก็ตามด้วยหย่อมกดอากาศก็ฝนตกต่อเนื่องทำให้ ดินนะครับแฉะก็ทำให้นะครับระบบรากเขามีปัญหาต้นข้างเคียงก็เลยมีอาการนะครับเฉา หลายต้นมากครับต้นที่อันนี้ก็มีความสูงประมาณ อ่า สองร้อยเมตรนะครับ หรือสองร้อยเซนติเมตรนะครับ อันนี้ก็สูงประมาณสองร้อยเซนติเมตรก็ เริ่มเฉาละ เนื่องจากว่าดินมัน นะครับดินมันอุ้มน้ำเกินไปนะครับมันดินมันขังน้ำนะครับ ก็เป็น ปัญหาที่ฝนมันตกต่อเนื่องแล้วก็ดินอิ่มน้ำ เป็นผลให้ระบบรากเขาจะมีปัญหานะครับในช่วงนี้แล้วก็ อ่า นะครับ น้ำเพิ่งแห้งไปเมื่อวานยังแฉะนะครับแต่วันนี้ก็ยังแฉะอยู่ เพียงแต่ว่าน้ำมันไม่มีแล้วครับก็หวังว่าฝนจะไม่ตกนะครับ ภายใน หนึ่งถึงสองวันนี้ถ้าฝนตก หนึ่งถึงสองวันนี้ต้นที่เหลือก็น่าจะไม่รอดแล้วครับต้นที่มันเฉาๆนะครับอย่างเงี้ย ก็ เริ่มจะติดดอกแล้ว กลับมาเจออย่างนี้ก็ เริ่ม ท้อใจบ้างนะครับในการปลูกมะละกอ มันปลูกยากครับจะต้อง ยกร่องสวนถึงจะดีนะครับสำหรับ ในช่วงหน้าฝนนะครับปัญหาก็คือผมปลูกแซมไว้มันก็ไม่สามารถยกร่องได้นะครับเนื่องจากว่า ปลูกแซมในพื้นที่ลำไยและกล้วยนะครับ ต้นนี้ก็เซไปด้านโน้น เพราะว่า ดินมันน่วมนะครับ นะครับก็จะเจอปัญหาเดียวกันเลย ก็จะได้ปลูกซ่อมแซมอีกหลายต้นอยู่ครับประมาณ เกือบจะยี่สิบกว่าต้นแล้วครับณปัจจุบันในที่อัปเดตนะครับ อันนี้ก็เฉาแล้วครับ ต้นนี้ก็ยังดีหน่อยที่ไม่เฉานะครับ ต้นที่ระบบรากมีปัญหาก็เริ่มไปแล้วครับเนี่ยอย่างนี้ครับ ต้นนี้ก็เฉาตอนช่วงเย็นนะครับเมื่อเช้ายังไม่เฉามากนะครับ นี่อีกสามต้นเรียงกันไปเลยครับ ก็ทำใจครับรอดู สถานการณ์ต่อ ว่าจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าฝนตกต่อเนื่องอีกก็ น่าจะไม่รอดพวกที่ มีลักษณะเฉาอย่างนี้นะครับ แต่ถ้าฝนหยุดอยู่ก็ พอจะฟื้นฟูได้บ้างอยู่นะครับแต่ก็ต้องใช้เวลา สักหน่อยนะครับปัญหานะ ในช่วงหน้าฝนก็ถือว่าปีนี้หนักสุดนะครับเพราะว่าทุกปีไม่เคยเจอแบบนี้มาก่อน ที่ฝนมันจะตกต่อเนื่อง อ่า เป็นสัปดาห์สัปดาห์นะครับแล้วก็ ไม่มีการพักเลยนะครับในช่วงฝนตก ก็นะครับ ช่วงนี้ก็ใกล้จะออกพรรษาแล้วก็ถือว่าปีนี้ ฝนมาช้าแล้วก็มาเยอะครับมาช้าแล้วก็มาเยอะตกต่อเนื่องตลอดทั้งวันทั้งคืน นะครับแถวบ้านผมไม่เคยน้ำท่วมก็ น้ำระบายไม่ทันท่วมเหมือนกันนะครับ ขังประมาณครึ่งวันน้ำท่วมขังนะครับ ในท้ายสวนเนี่ยไม่เคยน้ำท่วมเลย ก็มาท่วมในปีนี้ครับเป็นปีแรกคือปีพอศสองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในช่วงเดือนกันยายนนะครับก็ ถือว่าเป็นครั้งแรกของสวนที่ประสบปัญหาเรื่อง น้ำขังนะครับ น้ำท่วมขังในสวน ระหว่างที่ช่วงฝนตก บรรยากาศก็เลยจะเป็นอย่างที่เห็นนะครับ กล้วยก็ ไม่ค่อยมีปัญหามากนะครับแต่ก็จะมีบางต้นที่ อาจจะเกิดการติดนะครับ โรคเชื้อราในใบเขา นะครับ เพราะว่าความชื้นมันสูงแล้วก็อากาศมันร้อนอบอ้าวครับ อย่างณปัจจุบันนะครับฝนแม้ฝนจะไม่ตกแต่มันก็ร้อนอบอ้าวมันมีอากาศ ที่มีลักษณะฝน อาจจะกลับมาตกอีกครั้งนะครับมันก็จะ ร้อนอบอ้าวหน่อย ก็ถ่ายทำเล่าสู่กันฟังครับปัญหาการเกษตรนะ อันนี้เป็นปัญหาที่ไม่คาด คิดว่ามันจะเกิดขึ้นก็คือ อ่า ฝนตกต่อเนื่อง หลายวันติดต่อกันนะครับแล้วก็พักช่วงสักวันนึงแล้วก็ตกต่อเนื่องไปอีกจนทำให้ดินมัน อ่า ไม่สามารถซับน้ำได้ต่อไปนะครับก็เลยเป็นปัญหาทำให้น้ำมันท่วม น้ำท่วมขังในสวนนะครับนี่ก็เล่าสู่กันฟังว่าการเกษตรมันก็จะมีความยากง่ายก็คือตรงดินฟ้าอากาศนะครับ ในบ้านเราเพราะว่าอากาศณปัจจุบันมันก็แปรปรวนไปเยอะครับ ไม่สามารถ คาดคะเนได้แบบสมัยแต่ก่อนนะครับ เวลาภัยพิบัติมามันก็จะเกิดมา ปุ๊บปั๊บเลยนะครับ ส่วนท้ายๆนี่ก็ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะว่าตรงนี้มันดอนหน่อยนะครับ ที่ต้นที่เรียงกัน หนึ่งสองสามสี่ต้นนี้ ไม่มีปัญหาเพราะว่า ตรงนี้น้ำจะไม่ขังโดนลำต้นเขานะครับเพราะว่าด้านข้างตรงนู้น มันจะเป็นร่องสวนอ่า ร่องสวนเก่านะครับก็คือเป็น อ่า ร่องสวนระบายน้ำลำเหมืองสาธารณะ ขนาดเล็กมันก็พอระบายได้อยู่ไม่ไปขังตรงจุดนู้นแทนนะครับก็ นะครับพามาเดินสำรวจด้วย ด้านข้างนี้ก็ยังแฉะอยู่นะครับด้านข้างอีกด้านหนึ่งที่ติดกับแปลง ของญาติกันนะครับอันนี้ก็มีปัญหาเช่นกันก็คือ น้ำมันท่วมขังครับ ก็จะเห็นว่าแฉะมากเลยนะครับ มะเขือพวงก็เริ่มเฉานะครับ เนื่องจากว่ารากเขาแช่น้ำเกินไปนานเกินไปนะครับหลายวันติดต่อกัน บางส่วนที่ทนได้ก็ไม่ค่อยเป็นไรนะครับแต่ส่วนที่ มันแช่นานๆมันก็จะเฉา เป็นธรรมดานะครับ ด้านข้างนี่พี่ปลูกมะละกอแซม ต้นที่ย้ายมาจากการ ที่จะไถดินด้านหน้านะครับที่ไถไปเรียบร้อยแล้วนะ ย้ายมาไว้ตรงจุดนี้ก็มีปัญหาครับก็คือมาเจอน้ำท่วมขังอีกยิ่งระบบรากไม่ดีนะครับมาเจอน้ำท่วมขังก็เลย เป็นปัญหาอย่างที่เห็นนะครับ น่าจะไม่รอดละ <coughs> เพราะว่ามันยังแฉะอยู่ครับนะดินน่วมมากครับ ทีนี้ก็เลยจะเป็นการบันทึกข้อมูลไว้ด้วยนะครับถ่ายทำวิดีโอแล้วก็ <coughs> คลิปวิดีโอเนี่ยเอาลงไว้ใน YouTube แล้วก็บันทึก สำหรับเตือนตัวเองด้วยว่า อ่า หน้ารอบปัจจุบันนะครับก็คือ วันนี้วันที่ อ่ายี่สิบหก กันยายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับ ก็ประสบปัญหา น้ำท่วมขังในสวนนะครับ เนื่องจากว่าฝนติดต่อตกต่อเนื่องติดต่อกันประมาณ ห้าวันหกวันแล้วก็หยุดไปหนึ่งวัน ก็ตกเพิ่มมาอีก หกเจ็ดวันนะครับต่อเนื่องไปอีก ก็ทำให้ ดินอุ่นน้ำระบายไม่ทัน นะครับ ดินมาอิ่มน้ำแล้วก็ระบาย ไม่ทันก็ทำให้ต้นไม้ รากเสียหายไปนะครับ ก็พาเดินมาจนถึง ใกล้จะถึงกึ่งกลางสวนของแปลง แปลงใหม่ที่เพิ่มเติมจาก สวนวิถีเกษตรแปลงหนึ่งนะครับ หญ้าก็ยังไม่สามารถตัดได้เนื่องจากว่าดินมัน ยุบตัวนะครับดินมันน่วมดินมันอิ่มน้ำตัดหญ้าก็ลำบาก ก็รอให้ อ่า มันแห้งอีกสักหน่อยก็จะได้จำ ทำการ จัดการหญ้าพวกนี้นะครับเพราะว่าตัดไปแล้วก็ หยุดมาประมาณครึ่งเดือนนะครับ เพราะว่ามันตกมา ต่อเนื่องเลยเข้าสวนไม่ได้เลยครับ รถตัดหญ้าก็เลย จอดไว้เฉยๆอยู่ช่วงนี้นะครับ อันนี้ก็ยังมีน้ำขังอยู่นะครับ <coughs> เพราะว่าตรงนี้มันก็จะเป็นจุด น้ำมันจะถ่ายเทด้านหน้ามาอีกนี่เป็นแปลงของ ญาติที่ขายให้กับ คนอื่นไปแล้วนะครับ มันก็ น้ำมันจะมานะครับ มาขัง ตรงจุดนี้ด้วยนะครับ ตรงค้น ตรงจุดเชื่อมต่อนะ เพราะว่ามันเป็นแปลงที่ อ่าไม่ได้น้ำมันไม่ระบายไม่ได้นะครับ มันก็จะมาถึงเนี้ยเพราะว่าร่องสวนมัน โดน ไถไปแล้วครับไถกลบไปแล้ว ก็ <coughs> เลยทำให้ ตรงจุดเชื่อมต่อเนี่ยทำให้น้ำขังนะครับ น้ำขังก็มีผล ทำให้มะละกอ ที่ปลูกแซมก็ได้รับผลกระทบไปด้วยคือ มัน นะครับมันแฉะมากดินมันแฉะมาก อย่างเล็บคุดนี่ก็เริ่มเหลืองแล้ว ครับ นี่ก็เดินมาจน รอบสวนแปลงใหม่ที่ขยายพื้นที่เพิ่มเติมนะครับก็ อัปเดต บันทึกข้อมูลไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมบอยกฤษกร ช่องวิถีเกษตรและ ไปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ